คุณต้องตัดสินใจที่จะสั่งจิตใหม่ เอาแบบที่ต้องการ เมื่อถึงวันที่คุณต้องเติบโต แต่คุณไม่ยอมโต จักรวาลจะส่ง ผู้คนสถานการณ์และเหตุการณ์มาบังคับให้คุณโต ในวันนั้นคุณนี่ไม่เข้าใจหรอก ก็คิดแต่ว่าโชคร้าย ก็คิดแต่ว่าทำไมชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แต่ที่ไหนได้พอผ่านมาแล้วรู้สึกขอบคุณมาก โคตรขอบคุณ แต่ในวันนั้นน่ะเรายังไม่รู้ไงว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตเราไปอีกเลเวลนึง คุณไม่รู้ตัวว่าเหตุการณ์นั้นมันนำพาให้คุณรวย คุณไม่รู้ แต่ในวันนี้เมื่อทุกอย่างมันผ่านมาแล้วอ่ะเรารู้เลยอ่ะตอนนั้นจักรวาลกำลังบังคับ เพราะความปรารถนาเราอ่ะในขณะที่ครูเจอเรื่องที่ครูไม่ชอบ ในหัวใจมันจะโหยหาสิ่งที่เราชอบ และนั่นแหละทำให้ครูชัดเจน ครูตัดสินใจ สั่งจิตตัวเองใหม่เอาแบบที่ชอบ คุณจะเกิดความชัดเจนมาทันที เมื่อคุณชัดเจนนั่นแหละคุณกำลังสั่งจิต